เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ
สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ทุกๆท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวมนต์ โอม กับ 11 คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ 30 กันยายน 2564 จากการติดตามข้อมูลสถิติช่องมนต์ โอม ผ่านมา 1 สัปดาห์ นับแต่วันที่ 22 กันยายน 2564 มาจนถึงวันนี้ 30 กันยายน 2564 ก็จะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ติดตามช่องมนต์ โอม ก็ยังไม่มีการเพิ่มหรือลด ยังคงจำนวนไว้อยู่ที่ 109,000 คนสำหรับช่วงนี้หลายๆเรื่องที่ลุงพลป้าแต๋นได้ดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทมนต์ โอมโฮมทรัพย์ การประกอบสัมมาชีพขายครีม TP Skin และอีกหลายๆเรื่อง รวมถึงทางด้านการศึกษา ทั้งนี้เห็นได้ว่าจากภารกิจหลายๆอย่างและลุงพลต้องไปเรียนเพื่อเพิ่มเติมความรู้ ก็คงต้องคอยติดตามให้กำลังใจกับลุงพลต่อไปนะครับสำหรับเรื่องราว 11 คลิปล่าสุดนี้ ข้อมูลสถิติ ยอดวิว ยอดไลค์ จะเป็นเช่นไร เราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ฝากถึงทุกทุกคน แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว 16,381 ครั้ง ยอดไลค์ 4,800 ไลค์ คลิปต่อมา ขอแสดงความเสียใจถึงครอบครัวยูทูบเบอร์แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว 11,580 ครั้ง ยอดไลค์ 3,500 ไลค์ คลิปต่อมา ลุงติวเข้มป้าแต่เช้าอะไรหายไปแฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว 12,185 ครั้ง ยอดไลค์ 3,100 ไลค์ คลิปต่อมา รูทีนแซดบายมั่งมี ยอดวิว 25,714 ครั้ง ยอดไลค์ 6,000 ไลค์ คลิปต่อมา ลุงกินปูแบบฮาสุดๆแฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว 11,594 ครั้ง ยอดไลค์ 2,900 ไลค์ คลิปต่อมา แผนการเรียนพื้นฐานแฮชแท็กมนต์ โอมแฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว 3,495 ครั้ง ยอดไลค์ 1,200 ไลค์ คลิปต่อมา ส่งครีม TP Skin แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว 28,597 ครั้ง ยอดไลค์ 6,000 ไลค์ คลิปต่อมา ป้าลุงมาที่สรรพากร ขอบคุณคำแนะนำดีๆแฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว 4,811 ครั้ง ยอดไลค์ 1,700 ไลค์ คลิปต่อมาก้าวแรกสู่การศึกษา ยอดวิว 6,020 ครั้ง ยอดไลค์ 1,800 ไลค์ คลิปต่อมา วัดป่าแสงทอง แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว 3,539 ครั้ง ยอดไลค์ 1,400 ไลค์ คลิปต่อมา มื้อเที่ยง 6 โมงเย็น แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว 3,993 ครั้ง ยอดไลค์ 1,500 ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2021 จำนวนผู้ติดตามช่องมนต์ โอม ขณะนี้มีจำนวน 109,000 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 22,080,000 ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 19,100 ครั้ง คลิปวิดีโอทั้งหมดมีจำนวน 806 คลิป มาดูความแตกต่างข้อมูลสถิติของวันนี้เปรียบเทียบกับเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2021 เมื่อวันที่ 22 กันยายน จำนวนผู้ติดตามช่องมนต์ โอมมีจำนวน 19,000 คน และในวันนี้ก็ยังไม่มีการเพิ่มหรือลดแต่อย่างใด ในส่วนของผู้เข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2021 จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดมีจำนวน 21,840,000 ครั้ง และในวันนี้จำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นเป็น 22,080,000 ครั้ง มีผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นจากระยะเวลาภายใน 1 สัปดาห์ เป็นจำนวน 240,000 ครั้ง ไม่น้อยนะครับสำหรับ จำนวนผู้เข้าชมที่เพิ่มขึ้น ในส่วนของ FC ที่ติดตามช่องมนต์ โอม และเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแต๋น ก็คงจะสังเกตได้ว่าช่วงนี้ จำนวนผู้ติดตามยังรักษาระดับคงที่อยู่ผ่านมา 7 วัน จำนวนผู้ติดตามยังอยู่ที่ 109,000 คนอยู่นะครับ ก็คงจะต้องติดตามดูข้อมูลต่อไป หลายๆคนหลายๆท่านก็คงอดเป็นห่วงไม่ได้ว่า ช่วงนี้ยอดวิวไม่มีการเพิ่มขึ้น แต่ก็คงไม่น่าห่วงเท่าไหร่ครับ ซึ่งจำนวนยอดวิวของช่องมนต์ โอม แต่ยังมีผู้เข้าชมเป็นจำนวนมากที่เพิ่มขึ้นกว่า 240,000 ครั้ง ทั้งนี้รายได้ของช่องมนต์ โอมจะเพิ่มมากขึ้นหรือน้อยลง ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ FC แล้วครับ หากเข้าชม โดยไม่กดข้ามโฆษณา รายได้ของช่องมนต์ โอมก็จะสูงขึ้น ก็คงต้อง อาศัยเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมที่สนใจเข้ารับชมช่องมนต์ โอมทุกท่าน ได้เป็นกำลังใจให้กับลุงป้า กันต่อไป ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับ เพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมทุกท่าน สถานการณ์วิกฤต ช่วงนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ก็ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่าน เว้นระยะห่างอย่างน้อยประมาณ 2 เมตร แต่ต้องวัตถุสิ่งของอื่นใด หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตามข้อมูลสถิติช่องมนต์ โอมกันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ
อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย